สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามากินข้าวนะคะ
เอาปากเลยเดี๋ยวขาดเลย
พี่น้องกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มมีอาหารเยอะแยะเลย ป่นปลาทูค่ะพี่น้อง นี่คือป่นปลาทูนะคะ
เอาสายไปนี่
นี่คือป่นปลาทูค่ะ
บ่ใช่เด้อ
ขายเอาแต่ปากมัน ตัว
อันนี้ก็ลูกชิ้นทอด
ไอ้เด็ก
ผักลวกค่ะ ผักกวางตุ้งลวกร้อนๆกับถั่วฝักยาวนะคะ ผักกวางตุ้งลวกกับถั่วฝักยาว ผักกวางตุ้งกำละสิบบาทเมื่อกี้ กำบักใหญ่กำยะ
แค่น้ำปาก
ร้อนๆเลยค่ะ ไอร้อนขึ้นเลย แล้วก็ปลาทอดค่ะ ปลานาทอด
นั่นก็ได้เอ้าทำได้
นี่ก็ปลานาทอดค่ะ
นี่ใช่ได้บ่ไหน
มีปลานิลกับปลาขาวนะคะ ปลาขาวเรียกปลาขาวหัวแข็งบอก
อันไหนเดี๋ยวออกไปใช้บ่ได้บางบุญบางตัดเอาเลย
นี่ตัดมาเดี๋ยวนี้
ตัดไอ้บ่ทันได้ใช้ได้
แล้วก็อันนี้ก็ผักดองค่ะพี่น้อง ผักดอง อันนี้ผักกาดดองค่ะ อันนี้ก็หอมดองนะคะ มีผักกาดดองกับหอมดองค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
เอามาหมดเลยก็ได้เอาขั่วมันเลยเออเอาขั่วมันก็เออเอาน้ำจิ้มไปเลย
อร่อยอร่อยนะคะ กินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อยค่ะ
มากินข้าวกินข้าว
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน
แค่เอาขั่ว เอาขั่วมันเลย
ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนไปครับ
ข้าวร้อนๆนะคะ
มากินข้าวอ่ะ